วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2564 อันนี้จุดคือจุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่ 2 แม่ดำเดินผู้เดียวดายเนี่ย เมื่อกี้ไปจุดที่ 1เนี่ยไม่เจอ แม่แดงเอ้ยแม่ด่างสากร เจอแต่ไอ้ลูกกระเจี๊ยบ แม่ หลังอานหางดอกเหลืออยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้แดงน้อยก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน แม่ด่างสากรก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนเพราะว่าวันนี้เรามาสาย เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าไปโรงพยาบาลค่าย ต้องไปเจาะเลือดไป ตรวจคลื่นหัวใจเอ็กซเรย์ปอด ตามคำสั่งของหมอนัดประจำ3 เดือนครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้มาช้านะ เลยแม่ด่างเขาก็คงไม่รอก็ไม่เจอเขาแล้วก็ไอ้แดงน้อย ที่นางหอบหาบอาภาพนั่นก็ไม่เจอ ก็เลยมาเนี่ยจุดนี้ แม่ดำเดิกแต่ว่าไอ้ด่าง นวลก็ไม่มาไม่รู้แสดงว่าผิดเวลา มันก็คงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กินให้อิ่มเช้าหิวแย่ที่ท่า มีใครอะไรมาให้กินมั้งเปล่า เต็มที่เลยทั้งข้าวทั้ง อาหารเม็ดเพราะว่าวันนี้ ไม่เจอแม่ด่างก็เลยเทเต็มที่เพราะปกติ แม่ด่างสหกรณ์ก็จะต้องแบ่งไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสามของกระป๋องเนี่ย วันนี้ไม่อยู่ก็เลย แม่ดำเดิก กินเต็มที่เลยที่ 3แกงปิรันย่า โอ้มันไปรอ ตรง โรงเกลือฝั่งนู้นเพราะว่ามันร้อนฝั่งเนี้ย วันนี้มันก็คงสงสัยคงมันคงนึกว่าคงไม่ได้กินข้าวแน่ แต่พอเราไปหาหมอเสร็จเราก็ต้องรีบเอามาให้มันกิน กลัวมันหิว กินกันครับป้า นี่วันที่ 9 สิงหา 2564 นาเกลือ สู้กูลูกตา ไอ้ที่เห็นเขียวๆแล้วก็เป็นป่า ชายเลนน่าจะเป็นพวกป่าโกงกาง หรืออะไรเนี่ย โอเคเอ้าแม่ ดำนายับกินหมดแล้ว ฮะทำไมกินเร็วจริง วันนี้นกไม่มาว่าจะปล่อย อาหารเม็ดให้มันเนี่ยก็คงไม่ต้องปล่อยแล้วมันหายเงียบไป นู่นนู่นลมพัดแรงสังกะสีกระพือปัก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 เลย อ้าวอิ่มแล้ว อ้าวอิ่มหมีฟรีมัน ไม่เอา เนี่ยเดี๋ยวตีเลย ลูกแง่นี่ ของตัวเองเหลือเยอะแยะอยากจะไปแย่งก็อีก ตีนะ สวัสดีจุดที่สี่ แม่เขียวลูกครึ่งแม่รจนา เจ้าเงาะรจนาเนี่ยที่ว่าไปแอบ คลอดลูก ที่ กระท่อมปลายนากินเข้าไป แม่เขียวลูกครึ่ง วันนี้มาสายมาบ่ายเลยแหละเพราะว่าวันนี้ไปหาหมอเลยช้าหน่อย แล้วไอ้ลายพัดกอแม่นวลไม่มา เยี่ยมเยียนเลยเหรอพักเนี้ย กินตัวเดียวไหงงอด อ๋อไปแอบอยู่ในท่อรู้แก้วเลยเมื่อกี้ไปเรียกตกปากท่อ วิ่งพรวดออกไปจากท่อเลย ไปแล้วเดี๋ยว เอาไปให้พวกแก๊งกวนเมืองไอ้เตี้ยหูตั้ง ยักษ์โค้งไม่รู้มันคงรออยู่แถวบ้านนะ ข้าวน้องหมาจุดที่ห้าโหต้องเทใส่นี่แล้วก็มันแย่งกันกิน
ไปก่อน
อิ่มละกินไม่ไหวแล้วดิไปกิน เร็ว ยักษ์โค้งเมื่อวานไม่ยอมมากิน ไป ทำไมไม่ไปกินนู่นแล้ว ไป ไปแล้ว ตัวนี้หมาหลงมาจากไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ย ไอ้ นิ้วครบด้วยนิ้ว20 นิ้วเลยเนี่ย กินอาหารเม็ดเข้าไป เดี๋ยวก้มก้ามก้มก้ามอร่อยไปเลย วันนี้ไอ้ กุดนะชื่อจริงของไอ้ เตี้ยหูตั้งหางคดตัวนี้เรียกไม่รู้ไปไหนเลยอดกิน ข้าวของผู้การเก็บไว้หลายวันกินมันชักออกเหมือนกัน แต่ว่าเยอะแยะมากมายไก่กอยพวกนั้นกินให้หมดเลยปกติแก๊ง กวนเมืองมันกินยังไม่อิ่มไม่ออก นี่วันนี้มันกิน หมดยอมแพ้กินของเหลือนะเดี๋ยวแวะไปดูที่ว่าเหลือเยอะ ไปแล้ว ไปแล้ว